ภาพชีวิตชาวนาที่ต้องทำงานเกี่ยวข้าวจนค่ำมืด ตัดสลับกับการเฉลิมฉลองหลังฤดูเก็บเกี่ยว คือการบันทึกวิถีชีวิตชาวนาไทยจาก The Song of Rice หรือเพลงของข้าว ภาพยนตร์กึ่งสารคดีของผู้กำกับอุรุพงศ์รักษาสัตย์ที่เปรียบการทำงานของชาวนาแต่ละภาคเหมือนดั่งท่วงทำนองที่แตกต่าง หากเมื่อนำมารวมกันแล้วก่อให้เกิดบทเพลงอันแสนไพเราะความคมคายในการเล่าเรื่องทำให้ผลงานเรื่องนี้เป็นหนังไทยเพียงเรื่องเดียวจาก 7 เรื่อง ได้ร่วมประกวดในเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองรอตเทอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์ ที่คว้ารางวัลในสาขาฟีเปรซี่อวอร์ดซึ่งโหวตโดยกลุ่มนักวิจารณ์และสื่อมวลชนในแวดวงภาพยนตร์จากกว่า 50 ประเทศ ให้กับผลงานที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ เพลงของข้าวเป็นตอนจบของภาพยนตร์ไตรภาคที่อุรุพงศ์รักษาสัตย์นำชีวิตชาวนามาถ่ายทอด โดยวิธีนำเสนอที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละตอน หลังความสำเร็จของเรื่องเล่าจากเมืองเหนือ และสวรรค์บ้านนา ผลงานภาค2ที่เคยคว้ารางวัลยูเนสโกอวอร์ดในฐานะภาพยนตร์ที่โดดเด่นด้านการส่งเสริมและอนุรักษ์ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ในงานเอเชียแปซิฟิกสกรีนอวอร์ดเมื่อปี 2009
Accept the UNESCO award for
อุรุพงศ์รักษาสัตย์ยังเป็นหนึ่งในเจ้าของผลงานหนังสั้นในโครงการเล่าเรื่องโกง ที่เครือข่ายศิลปินเพื่อการปฏิรูป และสถานีโทรทัศน์ ThaiPBS ร่วมกันนำเสนอหนังสั้นที่ตีแผ่การ